ปัจจัยในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช แสงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาหารของพืช ส่วนใหญ่เป็นแสงที่มาจากดวงอาทิตย์ คลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียว มีหน้าที่ในการดูดซับพลังงานแสงมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ดังนั้นส่วนที่มีสีเขียวของพืช เช่น ใบ กลีบเลี้ยง ลำต้น หรือผลที่มีเปลือกสีเขียว หรือรากก็สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นองค์ประกอบของอากาศ น้ำ รากพืชดูดขึ้นมาจากดิน จากภาพการสังเคราะห์แสงของใบนะคะ เป็นกระบวนการสังเคราะห์แสง สามารถอธิบายได้ดังนี้นะคะ คือ พืชดูดน้ำผ่านทางราก น้ำจากดินถูกดูดขึ้นมาผ่านรากและลำต้นส่งต่อไปยังใบเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง พืชรับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านปากใบ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเข้าสู่ใบผ่านปากใบ เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำตาล คลอโรฟิลล์ดูดซับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ คลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นรงควัตถุในคลอโรพลาสต์ของใบทำหน้าที่ดูดซับพลังงานแสงและแปลงเป็นพลังงานเคมี เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสง พลังงานแสงถูกใช้เพื่อเปลี่ยนน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นน้ำตาล ซึ่งเป็นอาหารของพืช ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาทางปากใบ น้ำตาลถูกนำไปใช้และเก็บสะสมในพืช พืชใช้น้ำตาลที่ผลิตได้ในการเจริญเติบโต และเก็บสะสมในรูปของแป้งและสารอาหารอื่นๆ สมการการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช เมื่อแสงจากดวงอาทิตย์ตกกระทบที่ผิวของใบ ใบจะนำพลังงานแสงมาเปลี่ยนวัตถุดิบคือ คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้เป็นพลังงานเคมีในรูปของสารประกอบที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ อันนี้จะเป็นสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ก็คือน้ำบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แสงคลอโรฟิลล์จะได้เป็นน้ำตาลบวกแก๊สออกซิเจนบวกน้ำ